สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ แปด นะครับผม สำหรับวันที่ แปด แอดมินให้รูดอยู่ที่ หนึ่ง กับ แปด นะครับผม สำหรับ หนึ่ง มาเฉพาะเลขวิ่งนะครับผมในรอบพิเศษ สำหรับ แปด นะครับผมมา แปดหก ในรอบเฉพาะกิจ และก็ในรอบปกตินะครับผม สำหรับในรอบ วี ไอ พี นะครับผม แอดมินก็เจาะให้อีกทีหนึ่งนะครับผม แอดมินส่งไปทางไลน์กลุ่มนะครับผมเน้นอยู่ที่ สี่ มา สี่เก้า นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ เก้า นะครับผม ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินจะให้เป็นเลขดับนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม หนึ่ง กับ ห้า นะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม หนึ่ง จะมี หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด และก็ หนึ่ง แปด สำหรับ ห้า นะครับผม ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า หก และก็ ห้า เจ็ด สำหรับสายเบิ้ลนะครับผม หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ สี่ ห้า ห้า และก็ แปด แปด นะครับผม สำหรับ สาม ตัวนะครับผมจะเป็น หก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้า สอง แล้วก็ แปด ห้า เจ็ด เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ